กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับช่วงนี้ครับตอบปัญหาใครหิว
ตอบปัญหาใครหิว โอ้
โอ้โห
โห
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราเปิดโอกาสให้ผู้ชมที่มีปัญหาอยากจะรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนู่นนี่นั่นเนี่ย
อืม
เขียนเข้ามาส่งเข้ามา
ใช่ค่ะ
เราจะเฟ้นหามาตอบกัน
ถูกค่ะจริงๆเนี่ยก็ได้ทุกช่องทางที่เราบอกนะคะคุณพี่ Facebook ก็ได้ค่ะหรือว่าคุณจะอีเมลมาถามหรือว่าจะส่งจดหมายมาต่างๆเนี่ยได้หมด
ครับ ครับคราวนี้ครับคุณผู้ชมครับมาจากคุณสุชาตินะครับคุณสุชาติบอกว่าตัวแกเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบริมรสในอาหารแบบญี่ปุ่นมากๆ
ทำไม โอ
แกเนี่ยตะเวนชิมมาหมดแล้วแล้วตอนนี้แกไปอยู่ที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่
้ อ๋อค่ะ
จะให้รายการของเราแนะนำว่าที่เชียงใหม่มีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านไหนที่อร่อยครับน้องพลอย
โอ้ คุณพี่ฮารุฮาราคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะน้องพลอยก็ให้หน้าที่คุณพี่แนะนำเลยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็จากการค้นหาของทีมงานของเราครับแนะนำมาที่นะครับเพราะว่าเพื่อนพี่หลานะครับเป็นอบต.อีกแล้วครับ
นี่พี่ยังไม่เลิกคบกันอีกเหรอ
<laughs> ยังครับผมไปที่นี่ครับคุณสุชาติครับร้านซูชิจิโร่นะครับร้านนี้นะครับก็โอ้โหอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเสน่ห์ของเขาครับอยู่ที่ความสดของเนื้อปลาครับ
โอ้โห โอ้ อืม
แตะเด้งแตะเด้งตาใสปิ้งไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์
อ้าว
big eye เลยครับ
เปรี้ยวจัดนะ
สุดยอดเลยนะครับที่นี่นะครับเขาก็บอกว่านะครับมีซูชิหน้าต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
นะฮะอร่อยมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ซาชิมินะฮะแล้วก็ข้าวหน้าต่างๆนะครับโอ้โหอยากให้ไปโดนกันเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
เขาตั้งอยู่ที่นะครับโครงการฟ้าธานีนะครับถนนห้วยแก้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สดสะอาดอร่อยราคานี่ประหยัดด้วย
โอ้โห อยากจะขอตังค์คุณพี่แบบบินไปกินที่เชียงใหม่หน่อยได้ป่ะคะ
อ่ะได้เลยไม่มีปัญหาแต่ว่าแนะนำคุณสุชาติก่อนว่าถ้าอยากกินอาหารญี่ปุ่นโดนๆเนี่ยต้องทำยังไง
อ่าคุณพี่น่ารัก อ๋ออีกวิธีหนึ่งใช่ป่ะคุณสุชาติคะคืออย่างนี้นะถ้าแบบอยากจะได้อาหารสดใหม่แนะนำเลยนะคะว่าคุณสุชาติเนี่ยควรจะบินนะคะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วบินไปเลยบินไปเลยที่ญี่ปุ่นแล้วไปหาใครดีคะพี่
ไปหาภรรยาเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะที่โตเกียวแต่งกันให้มันรู้แล้วรู้รอดหาคนที่เขาทำอาหารญี่ปุ่นเก่งๆ
เออ ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะครับ
แต่ ถ้าไม่มีอ่ะทำไง
ก็แนะนำครับไปเจอกันได้ที่หน้าโรงแรมสยาม
ไปเท่านี้แหละ เหรอ
ล้อเล่นครับคุณสุชาติครับ
ยังไม่รู้ตัวเดี๋ยวเถอะ
เอาละครับแบบนี้นะครับปัญหาที่คุณผู้ชมคิดว่าอยากจะทราบนะครับอยากจะได้คำตอบนะครับส่งเข้ามาครับอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ค่ะ ส่งเข้ามาเลยนะคะได้หลายช่องทางมากค่ะคุณผู้ชมค่ะง่ายๆค่ะอย่างเช่นอย่างแรกนะคะส่งมาทาง Facebook นะคะง่ายๆเลยถามใน
ครับ
Facebook หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บของเราก็ได้ www.foodplanettv.com หรือว่าจะเขาเรียกว่าอะไรส่งจดหมาย
ครับ
นะคะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเรามีช่องทางให้กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ถูกต้องนะครับวันนี้แหมเสียดายจริงๆครับเวลาของเราหมดแล้วนะครับรู้หลาน้องพลอยและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ